สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือดวงของคนที่เกิด ราศีพิจิกประจำวันที่ 16-31 มิถุนายน พศ 2566 นะคะ อาจารย์ฝากกดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหรือวอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ และก็สินค้าสายมูต่างๆนะ ให้ทัก ID ด้านล่างของอาจารย์มาได้เลยนะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆนะคะ เพราะว่าเป็นคำทำนายโดยรวมเนาะ ใครอยากตัดสินใจอะไรเรื่องใหญ่ ๆ อาจารย์แนะนำให้มาดูส่วนตัวนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ มาเริ่มกันที่การงานก่อนเลยค่ะ การงาน ที่ผ่านมาเนี่ย การงานของคุณนะคะ จะมีการทดลองงานอะไรใหม่ๆ แปลกๆ ไม่เหมือนเดิม หรือ เหมือนคนในกลุ่มอุตสาหกรรมก็จะแบบ คือมันเป็นการทดลองที่ล้มเหลวนะคะ หรือถ้าเกิดดีก็ดีไปเลย นะ มันต้องใช้ ศิลปะการตลาดเข้ามาช่วยเนาะ เพื่อให้งานเนี่ยดำเนินไปได้ โอเค แล้วทีนี้ครึ่งเดือนหลังงานคุณจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อคุณผ่านการทดลองงานอะไรใหม่ๆมาแล้ว งานของคุณนะคะ ประมาทไม่ได้เลย เพราะตอนนี้ มีคนอิจฉา มีคนจ้องเล่นงานคุณอยู่นะคะ และเขาจะลงมือทำร้ายคุณ มีคนอยากได้ตำแหน่งของคุณอีกคนหนึ่งขึ้นมา มีการหรือว่าธุรกิจเนี่ย ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ ธุรกิจมีการแข่งขันรุนแรง ถึงใช้วิธี ถึงขั้นที่แบบใช้วิธีในการสกปรกอะในการทำให้เราเสียชื่อเสียงเลยนะ จะมีการเลื่อยขาเก้าอี้เกิดขึ้นได้นะ ชาวราศีพิจิก ให้ระวังตัวให้ดีเลย ให้ระวังตัวให้ดีเลย แต่คุณจะผ่านมันไปได้นะ จะผ่านมันไปได้ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ในเมื่อผ่านไปได้แล้ว คุณมีโอกาสขยับขยาย นะ มีโอกาสขยับขยายนะคะ อ่ะ มาดูกันที่การเงินกันบ้างเนาะ คุณจะรู้สึกว่าการเงินเนี่ยเหมือนคุณ แบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว แต่มันเป็นหนี้สินที่คุณเต็มใจจะมี เป็นหนี้สินที่เกิดจากการที่คุณนำไปลงทุนนะ ทุกข์ก็จริง แบกรับทุกอย่างก็จริง แต่ว่ายินดีที่จะแบกรับหนี้ก้อนนั้นนะ คือในช่วง ปลายเดือนนี้นะ เจ้าหนี้ตามเจอ หรือว่าตามเจอลูกหนี้ หากเราเป็นลูกหนี้ก็จะเป็นลูกหนี้ที่สบาย แอบไม่ใช้ แอบหนีด้วย แต่ถ้าเกิดหากเรามีลูกหนี้ ลูกหนี้ก็จะใช้เงินสุขสบาย ไม่เอามาคืนเรา หมดเงิน หรือไม่คุณเนี่ยก็จะหมดเงินไปกับเรื่องชู้สาว ถ้าเกิดใครที่มีมือที่สามนะคะ จะหมดเงินไปกับเรื่อง ชู้สาว เงินถดถอยไม่คล่องมือ ผ่านพ้นช่วงแห่งความรุ่งเรืองไปแล้ว การลงทุนเนี่ยเป็นขาลงเลยใครที่มีธุรกิจส่วนตัวนะ เหมือนเงินใกล้จะหมดแล้วด้วยช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องประหยัดนะคะ ต้องประหยัดนะ อ่ะ สุขภาพกันบ้างเนาะ มีโอกาสได้ไปฟอกสีฟันนะเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาคุณใช้ สุขภาพหนักมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการเที่ยวนะ ตอนนี้มันเริ่มจะส่งผลแล้ว มันเริ่มจะส่งผลและระวังเรื่องการนั่งนาน หรือว่าอยู่ในอิริยาบถ นานๆเดิมๆ ใครที่ทำงานออฟฟิศนะคะ ระวังเป็นออฟฟิศซินโดรม นะ สุขภาพไม่ค่อยดี มีปัญหาทางด้านการหายใจ ฝุ่นเยอะนะช่วงนี้ หูตาคอจมูก โรคร้ายแรง มีโอกาส เป็นโรคที่เกิดจากการสะสมในการใช้ชีวิตผิด คือในที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะไปเที่ยวกินเหล้าสังสรรค์เต็มที่อาจจะทำงานจนพักผ่อนน้อย ซึ่งเดือนหลังเนี้ย ครึ่งเดือนหลังเนี้ย มันจะส่งผลให้คุณแล้วนะ มันจะส่งผลแล้วเนาะ อ่ะ มาดูความรักกันบ้างนะคะ ความรักสำหรับคนโสด คนโสด คนโสดในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีการโดนหลอกใช่ไหม ให้เสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียคนเสียตัวไปเรื่อยอะนะ พอมาครึ่งเดือนหลังเนี้ย คือ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ คือมีคนไม่ดีเข้ามาหาแหละ แต่ก็ไหวตัวทัน คือคนไม่ดีเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้ หากเราไม่ได้แบบคิดไม่ซื่อหรือว่าแบบไปแย่งเป็นมือที่สามใครอะนะคะ เขาจะมาทำอะไรเราไม่ได้ คือตอนนี้ดวงความรักคุณยังไม่มี เพราะฉะนั้นจะต้องโสดแบบเนี้ยไปก่อน จะต้องโสดแบบนี้ไปก่อน มุ่งไปที่เรื่องงาน เรื่องงานอย่างเดียวเลยนะ ช่วงนี้คนโสด อ่ะ มาดูกันที่คนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่ ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างให้ดีขึ้น อาจจะมีการทำบ้านใหม่ ห้องใหม่ แต่งตัวใหม่ ทำหล่อทำสวย หรือว่ามีการเอาอกเอาใจแฟนมากขึ้นนะคะ เป็นคู่ที่ร่ำรวยเลยนะ เป็นคู่ที่มีดวงเสริม ใครที่มีคู่อยู่นะ คู่ของคุณอะเสริมดวงทางการเงิน การค้าขายของคุณมากเลย เสริมดวงในเรื่องฐานะของคุณมากเลย คบกับคนนี้แล้วคุณจะรวยนะ ดวงเสริมกัน คบกับคนนี้แล้วจะรวย ทีเนี้ยมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคนมีคู่อ่ะเพื่อนจะพาชีวิตคุณวุ่นวาย อย่าไปฟังคำคนภายนอกมาก มันจะมีปัญหากันเพราะคำคนของคนอื่น เพราะว่ามีคนอิจฉาคู่ของคุณ เพราะฉะนั้นจงเชื่อใจกัน จงเชื่อใจกันนะ แล้วจะผ่านไปได้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่า พระแม่การี อยากบอกอะไรชาวราศีพิจิกบ้างคะ ได้ไพ่พระแม่การีหมายเลข 42 นะ อ่ะ เรามาดูข้อความที่พระแม่อยากบอกคุณกันนะคะ ไพ่ใบนี้ต้องการให้เราพิจารณาการกระทำของเรา ในบางครั้งความกลัวก็ทำให้เราแสดงออกอย่างก้าวร้าวโดยไม่จำเป็น ไพ่แนะนำให้คุณใช้ความเมตตาอ่อนโยนในการแก้ปัญหามากกว่าที่จะใช้ความรุนแรง ถึงแม้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ความรุนแรง แต่เราก็สามารถที่จะเลือกทำแต่สิ่งที่จำเป็น โดยไม่ทำในสิ่งที่เกินกว่าเหตุ หรือตัดสินใจเอาเองว่าควรทำเช่นนี้ ญาณหยั่งรู้ภายในตัวคุณจะบอกว่าคุณควรทำอย่างไร จงปล่อยวางความกังวลให้กับพระแม่ คุณไม่จำเป็นต้องกังวล ต้องกลัว เพราะท่านกำลังนำทางคุณ พระแม่การีปางนี้คือปางผู้กลืนกินบาปและความผิดในอดีต ซึ่งไม่ได้หมายถึงการไถ่บาปเท่านั้น แต่ยังเป็นการปลดปล่อยให้เราเป็นอิสระและเรียนรู้จากบทเรียนในอดีต เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้น ขอให้คุณปล่อยวางเรื่องราวในอดีตที่ฉุดรั้งคุณไว้ ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ปลดพันธนาการให้ตัวเองเป็นอิสระ จงเชื่อว่าถ้าคุณเกิดความพ่ายแพ้ คุณจะสามารถลุกขึ้นได้อีกครั้งอย่างสง่างาม จงเชื่อมั่นในตัวตนและเส้นทางที่คุณปรารถนา ขอให้คุณรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่คุณทำไม่ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรง โชคดี ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ